ธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะเขารักเราที่สุด วันนี้จึงต้องใส่ใจเขาให้ดี เสริมเขาด้วยแอนลีน Total เท็น เพื่อคนที่รักที่สุด มอบแอนลีน Total เท็น
ในวาระมหามงคลดลสวัสดิ์จอมกษัตริย์เอกองค์พระทรงศรีผ่านพิภพเลอศักดิ์วงจักรี พระภูมิร่มเกล้าของชาวไทย ทรงเจริญพระชนนมายุหกรอบนักษัตริย์ลุวรสมัย กราบอัญเชิญคุณพระรัตนตรัยอำนวยชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายมีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศสพร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิตปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
ร้อนมากเลยเสื้อเหม็นไปหมด แม่ไปเคลียร์เสื้อก่อนนะ
ใหม่ดีนี่ดีลักซ์ผลิตภัณฑ์ซักผ้าช่วยขจัดคราบฝังลึกและกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่ต้นตอด้วยเทคโนโลยียับยั้งกลิ่นจากญี่ปุ่นสะอาดหอมมั่นใจได้ทั้งวันดีนี่ดีลักซ์
สถานีบางพลัด Next station บางอ้อ
อกหักทันทีเพราะมีมือที่สาม อีกกว่าพันล้าน playlist ที่เข้าใจคุณ Spotify
อยากกินกาแฟนมอร่อยแต่ต้องคิดเรื่องน้ำตาลต้องนี่เบอร์ดี้โรบัสต้าสูตร zero น้ำตาลทรายหวานพอดี กลมกล่อมเต็มรสโรบัสต้า อร่อยจริงเบอร์ดี้โรบัสต้าสูตรไม่เติมน้ำตาลทราย
ตัวแรกไปเลยจ้า
ชีวิตเกมพลิกได้ทุกเมื่อประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care เบิ้ลวงเงินให้สองเท่าเมื่อเจอโรคร้าย
ธนัทหายได้ทุกคนก็หายได้
พร้อมทุกเกมพลิกหนึ่งสามเจ็ดสาม Allianz อยุธยา
ไอ้โชดมันจะเอาหลักฐานการทุจริตออฟฟิศใหม่เข้าที่ประชุมบอร์ดกลางอาทิตย์นี้แล้ว
มันกำลังจะทำให้เราชิบหายกันหมดผมจะสั่งเก็บมันทั้งครอบครัว
คุณส่งคนไปทำร้ายน้ำ
แกรู้ใช่ไหมว่าแกจะต้องทำอะไรต่อ
ทำไมผมต้องเป็นลูกของคนที่ฆ่าครอบครัวของน้ำถ้าเลือกได้ผมไม่อยากเป็นลูกฆาตกร
น้ำสงสัยใครหรือเปล่าครับ คุณว่าสัญญาฉบับนี้เกี่ยวอะไรกับการฆาตกรรมครอบครัวคุณน้ำหรือเปล่า
ให้น่านอยู่กับน้ำนะ อย่าทิ้งน้ำไปไหนนะ
น่านฟ้าชลาลัย คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเสนอเป็นตอนแรก ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ไอแบบมีเสมหะ ละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาร์โบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลาลาทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line.
งานปาร์ตี้ธีมไหนดี ต้องเข้มข้นหน่อยละ
กับ Moccona Trio เอสเปรสโซเข้าถึง moment ให้เข้มข้น ฉบับอิตาเลียนเอสเปรสโซ เข้มข้นกับ moment ตรงหน้า Moccona Trio เอสเปรสโซ
ในทุกๆวันธรรมดา วิทยาศาสตร์อยู่ใกล้กว่าที่คิด พบกับวิทยาศาสตร์และอนาคตที่เป็นไปได้ที่งานอวแฟร์ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ร่วมสร้างปัญญาเพื่อทุกโอกาสขับเคลื่อนอนาคต
เมื่อ
สนับสนุนโดย นมโฟร์โมสต์ อร่อยที่หนึ่งของพวกเรา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่า Oriental Kitchen มาม่าอร่อย ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ละครโลกหมุนรอบเธอเตรียมเปิด สอง ตัวละครใหม่ หล่อส่งคุณชาย พี่เกตวรินทร์และเทสไมลอน กับบทที่ไม่ธรรมดา แต่ตอนนี้เราไปเปิดใจพระเอกที่มาแรงที่สุดในปีนี้ ไมกี้ปณิธาน กับเส้นทางน่าทึ่งกว่าจะมาเป็นเจ้าของบทคุณหมอฉัตรเกล้าจุฑาเทพค่ะ ยังมี